ครับ
นักศึกษาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมครับ
มันครับ
คุณคิดอย่างไรกับเหตุการณ์ในวันนี้ครับ
มันเป็นความผิดพลาดที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเกิดขึ้นแล้วมันก็เสียหายหลายอย่างนะครับ ขอให้ท่านอธิการรับผิดชอบด้วยนะครับ เกิดขึ้นแล้วคอมก็ไปเมนบอร์ดก็ไปฉากนะครับ ขอให้ท่านรับผิดชอบด้วยนะครับ สวัสดีครับนี่ครับตรงจุดเกิดเหตุเลยครับที่น้ำรั่วลงมานะครับ มันเป็นความผิดพลาดที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะครับ นี่ระดับมหาลัยนะครับไม่ใช่โรงเรียนประถมที่ว่าน้ำท่วมห้องแล้วต้องหยุดการเรียนการสอนนะครับ นี่ครับ ตรงจุดเกิดเหตุนะครับ มันเกิดขึ้นจากแทงน้ำข้างบนรั่วลงมานะครับทำให้คอมพิวเตอร์เราเสียหายหลายแสนครับ การเรียนการสอนก็ต้องหยุดนะครับมันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ
นี่คือห้องอะไรครับเนี่ย
ขอให้ตึกวิศวะสร้างเร็วๆจะได้ไม่เกิดปัญหาอย่างนี้นี่มันตึกไม้มันรั่วได้นะครับ ครับ ความเสียหายหมดเลยครับโน้ตบุ๊กไปหมดเลย
คอมพิวเตอร์นู่น
ไปดูนะครับ
ลิงก์มาบนเฟซนะครับ
ไปรายงานที่
รับรองพรุ่งนี้
นี่คือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ที่เสียหายหมดนะครับเมนบอร์ดนี่ครับไปหมดเลยครับเมนบอร์ดและยังบอร์ดทดลองอีกนะครับไปหมดครับเสียเครื่อง
ด้านนอกกันด้านนอกกัน
เมนบอร์ดตัวละ20,000 กว่านะครับเมนบอร์ดประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับ ไปดูข้างนอกยังมีข้างนอกอีกนะครับ
พี่จะได้เปรียบ
ต้องไปดูเขาแก่ข้างนอกไปดู
มาถ่ายโจ
ตามไปเก็บเป้า
นี่ครับนี่ครับ นี่เป็นโน้ตบุ๊ก ที่พังไปนะครับเพราะน้ำท่วมนะครับ
ไปห้องนู้นด้วยไปห้องด้วยที่ยกในห้องพักครูดู
พังหมดเลยครับนี่ครับ
พาไปที่ห้องพักครูด้วยเดี๋ยวไป
ยังแอมอีกนะครับยังเครื่องขยายเสียงอีก2ตัว ขอให้ท่านรับผิดชอบด้วยนะครับ
ข้างในด้วยครับ มันซ่อมสองมันเสียอยู่2 เดือน
มันเปียกนะครับนี่มันเปียกเพล็ดๆเลยน้ำเต็มจะเลี้ยงปลาทองได้อยู่แล้วครับ
ก็มาซ่อมเสร็จ